ห้า มกราคม สองห้าหกหก ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาคะน้าต้น เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอด เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผล เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวานสูงสุด ร้อยยี่สิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด ร้อยยี่สิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่าย เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทย เมื่อวานสูงสุด ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ราคารากผักชี เมื่อวานสูงสุด ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาใบสะระแหน่เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ราคาใบกระเพราเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาใบแมงลักเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาใบโหระพาเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาต้นกระเทียมเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกกุยช่ายเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมเมื่อวานสูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขาอ่อนเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขาแก่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวานสูงสุด หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาพริกยำเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยำแดงเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกหยวกเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง แปดสิบ บาท ราคาถั่วลันเตาเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบห้า บาท ราคาบวบหอมเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคามะระขี้นกเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคามะระจีนเมื่อวานสูงสุด สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบสาม บาท ราคามะละกอดิบเมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบสอง บาท ราคามะเขือพวงเดดคั่วเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดคั่วเมื่อวานสูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบห้า บาท ราคามะเขือม่วงเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคามะเขือยาวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง แปด บาท ราคามะเขือลายเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคามะเขือลิงเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง แปด บาท ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคามะเขือเปราะเมื่อวานสูงสุด สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงร้านเมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สาม บาท ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง เจ็ด บาท ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง เจ็ด บาท ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาผักกระเฉดมัด สิบ กรัมเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ราคาผักหวานป่าเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ราคาหัวปลีเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่สิบ บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวานสูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวานสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาแครอทไทยเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้สูงสุด หนึ่พันหกร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว รา ราคาผักชะอมเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาแรดิชเมื่อวานสูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากล้วยหอมทองเบอร์เล็กวันนี้สูงสุด สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี ราคากล้วยหอมทองเบอร์กลางวันนี้สูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี ราคากล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่วันนี้สูงสุด หกร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ